สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวญ้อพอกะเทินจ้า จ้ะ เปิดคลิปมาสาวญ้อกับตากะเหลียวหาเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ นะ วันนี้สาวญ้อพาพี่น้องมาหาเห็ดอยู่เทิงภูเด้อจ้า มากับหลานสาว หลานสาวมากันสองคนนะจ๊ะ ตอนนี้ก็เก็บได้ ก็ได้พอสมควรนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสาวญ้อเห็นเห็ดแล้ว เห็ดหาดพี่น้อง เดี๋ยวสาวญ้อสิให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ นี่พี่น้อง นี่ เห็ดหาดพี่น้อง อุ้ย นี่ เห็ดหาด เห็ดหาด นี่ นี่ ฝนตกใส่พี่น้อง ก็เลยอยาก นะ ในจุ้มนะ ในไตนั้นพร้อมพี่น้อง ฝนตกใส่พี่น้อง มันก็เลยอยาก เห็ดไม่อยากสวยเนาะพี่น้องเนาะ อยากเปื่อยๆ สักนิดนึงนะคะ นี่พี่น้อง นี่ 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 จุ้มนี่ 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 โอ้ เห็ดหาดพี่น้อง เดี๋ยวเก็บออกมาก่อน ฝนตกพี่น้อง ฝนตก เห็ดก็เลยบ่อยากงาม นี่ ดอกยังแข็งๆ อยู่จ้าพี่น้อง บานเต็มที่แล้ว เกือบอันโรยราปะสาวญ้อเนาะ นี่จ้า นี่ ได้สองสามดอกมองในจุ้มนี่ พี่น้อง มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า มื้อนี้สาวญ้อพามาเก็บเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ มาเก็บเห็ดนำเดียวเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย คักขนาดเลย เดี๋ยวสาวญ้อเห็น นี่ เห็ดหน้าแหล่พี่น้อง นี่ไง ขึ้นมากับหลานสองคน นี่พี่น้อง นี่ ถือว่า โอ้ย สิได้อยู่พี่น้องนี่มื้อนี้ นี่ ก็ได้พอสมควรแล้วพี่น้อง โอ้ เห็ดอีหยังพี่น้องนี่ มาไปเบิ่ง ไปเบิ่งเห็ดหยังนะ นี่ นี่ โอ้ เห็ดอะไร นี่ โอ้ เห็ดอะไรเนี่ย ฮะ เห็ดหยัง โอ้ เฒ่าไง เฒ่าแฮงเลยพี่น้อง เห็ดหยังอันนี้ ไม่รู้เห็ดอะไร บ่เอาเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดที่เฮาบ่ฮู้ก็บ่เอาเนาะ สาวญ้อก็บ่แม่นเซียนเห็ดพี่น้อง เอา หาซอยเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ป้า หมู่เห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวก เห็ดปวก ป้า ฝนตกใส่พี่น้อง นี่ เห็ดปวก ป้า ถ้าแม่นมาเมื่อวานนี้เถอะ เนาะ เบิ่งหนูสาวญ้อเบิ่ง ดอกใดแข็งก็สิเอาเด้อ ดอกใดยังพอเอาได้ก็สิเอาพี่น้อง นี่ อื้อหือ เสียดาย เสียดาย เสียดายพี่น้องนี่ เห็ดปวก แมว เห็ดปวกเฒ่า นี่พี่น้อง ตัวไหนที่พอเอาได้ก็จะเอานะจ๊ะ นี่ มันฝนตกพี่น้อง มันก็เลยอันนั้นเนาะ มันก็เลยเปื่อยพี่น้อง เห็นไหมคะ พี่น้องเอ้ย หรือว่าเหลือเขาเอาก็บ่รู้พี่น้อง เหลือมีแค่นี้นะ นี่ พี่น้อง สาวญ้อเห็นเห็ดปวก อึ๊บ นี่พี่น้องนี่ โอ้ย เสียดายเด้เนาะ เสียดาย เสียดาย โอ้ เปื่อยหมดเลย เปื่อยหมดเลยพี่น้อง โอ้ เปื่อยหมด ถิ่มหมดละ โอ้ ให้เพิ่นเป็นเชื้ออยู่หม่องนี้ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง นี่เห็ดผึ้งน้อยพี่น้อง โอ้ย เห็ดไม่สวยเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เห็ดบ่งาม ฝนตก อันนี้เห็ดขาวดินนะคะ นี่พี่น้อง เห็ดขาวดิน เห็ดกะสิสภาพแบบ อันแบบ น่าแลน่ามองนะพี่น้องเอ้ย ฝนว่าฝนตกใส่ นี่ อันนี้เห็ดขาวดินนะคะพี่น้อง นี่ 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 เห็นบ่พี่น้อง นี่ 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 คนเขาก่ายเห็ดหมดพี่น้อง นี่ นี่ เอาเด็ดเอาเลยเนาะ นี่ นี่ นี่พี่น้อง
หมายรับแต่บ่รับ
หมายรับแต่ไม่รับ บางคนเขาก็คิดบ่พ้อว่าสิ นั่น นี่ พี่น้อง โอ้ ได้เห็ดเผาะ โอ้ โอ้
บ้านมาหาอีหลีบ่เว้าสิได้ดะ
<laughs>
เห็ดขาวดิน
เอารถเห็ดขาวดินก็ดี แซ่บคือกัน เห็ดอะไร เห็ดหน้าแร่ใช่ไหม ไหนดูสิ เบิ่งกระเป๋าเนี่ยพี่น้อง สมคนอยู่บ่นี่ ลักเอากระเป๋าเอิงเอยมาแม่นบ่
แม่น
โอ้ นี่พี่น้อง เห็ดหน้าแร่หน้ามองพี่น้องนี่ โอ้ย ฝนตกห้ามเห็ด โห สภาพเห็ดวันนี้ ไม่เป็นไร ล้างน้ำเกลือก็งามได้พี่น้อง เอาไปล้างน้ำเกลือเอา ป้า เบิ่งจุ้มนี่พี่น้อง เปื่อยหมดเลย นี่เบิ่งโน้น สาวญ้อสิเลือกเอาดอกที่มันยังเอาได้เนาะ แข็งๆ โอ้ เปื่อยหมดแล้วพี่น้อง ไม่เอาจ้ะอันนี้ สภาพเห็ด เออ แม่นอยู่บ่เหรอ แม่นอยู่บ่แมว นี่ ใช่ไหม เห็ดอะไร ไม่ใช่เห็ดผึ้งสิ เห็ดอะไรล่ะเธอ
ไหนมาดูสิ
เอาเธอดูสิ ใช่ไหมอ่ะ
ไม่รู้
เห็ดอะไรอ่ะ ปาดเบิ่งเนาะ
เห็ดพิษ
เห็ดมีพิษเหรอ บ่แม่นเอาเห็ดอันนั้นก็ดี
บ่ เห็ดผึ้งอย่างสิมากระตูดกระตีดแบบนี้
เออ
เอาไปแกงดอก เฮาก็ซีไงแกดอก
หาเธอเอ้ย เห็ดผึ้งได้หาดิ หาดิ หาดิ
ก็เอาไปสิให้เขาดู ไม่เคย
ให้ป้าจ้อยเบิ่ง เออ
เห็ดผึ้งซัด
เห็ดผึ้งพี่น้อง ใช่เปล่าไม่รู้นะ เอาไปให้ป้ายายจอยดู
เคยเห็นเห็ดลักษณะนี้
นั่นก็มันเป็นรังผึ้งได้หาดิฮะ เนาะพี่น้องเนาะนี่ พี่น้องเห็ดหยังอันนี้
จักมันมาบอกพี่
เออ โทรมาบอกสาวญ้อแน่นี่ โทรมาบอกแน่นี่พี่น้อง
หลายหน้าแต่บ่ได้เบิ่งคลิป
<laughs> เออ เอาจะเอาไหมนี่ นี่พี่น้อง นี่ อันนี้เขาเรียกเห็ดอะไรพี่น้อง เดี๋ยวเอามือให้ยายจอยดูนะ นี่พี่น้องนี่ เออ เบิ่งหนูเห็ดหน้าแร่เธอ เอาปะใส่หน้าเธอเนาะ ป้า เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
หน้าใหญ่กว่าเห็ด แท้หน้าใหญ่กว่าเห็ด
เห็ดแพ้เธอนะ
เห็ดแท้เพราะว่าหน้าใหญ่กว่าเห็ด
เออ อันนี้เห็ด อันนี้ก็เห็ดอันนั้นนะนี่ นี่ เห็ดหางแตนนะ ได้ค่ะว่านี่ฮะ
เห็ดผึ้ง
เออ แต่มันสิจะขมได้เห็ดอันนี้ บ่ พอดีกระลึดกระลึดนะ แซ่บนะเห็ดนี่นะ
เห็ดปวกหรือบ่ปวกนี่ โอ้ย เห็ดปวกเข้า
เอ้า เห็ดปวกเข้า คือออกอันนั้นนะ บ่มีหมู่มันบ่
เดียว
เออ ยังแข็งอยู่น้อยนึง
บ่มีคนคบคือเฮาสองคน
<laughs> อ่ะ ดอกนี้ก็งามอยู่พี่น้อง ขาบาดใหญ่พี่น้องผู้ โอ้ย สะออนขาเห็ดนี่เด้ผู้ ดอกเห็ดงามๆ จ้า นี่ ดอกเห็ดงามๆ เก็บไปเรื่อยๆ จ้า นี่ นี่ ไป เวียนหัววกไปวนมาก็ขออภัยเด้อจ้า ตื่นเต้นกับเห็ดพี่น้อง นี่ อันนี้เห็ดอะไรนี่ เห็ดอะไร โอ้ เห็ดคกเห็ดซากพี่น้องบ่เอาเด้อจ้านี่เด้อ นี่ มันหื้นจ้ะพี่น้อง บ้านสาวญ้อบ่นิยมกินจ้า ไป น้ำหมายยังไม่เลาะดะ นี่ก็ลงนี่นะก็โค้งไปหั่น อย่าไปโดดลงในหั่นได้เบ้เอ้ย มาพี่ นี่ สองดอกนี้ นี่ โอ้ย สองดอกนี้พอแกงพอ ปาติ งามสุดๆ เลย อ้าว ผลงานวันนี้เด้อพี่น้องเด้อ ไปหาเมือล้างนึ่งมื้อนี้ค่ะ ได้เห็ดอันลุ้นอันลุงสมบัติผู้ใดลุ้น <laughs> เพชรสลา
สรพงษ์
สรพงษ์ เป็นตะกินอยู่ได้ล่ะ ไปนึ่งกันพี่น้อง นึ่งกินเที่ยงมื้อนี้ละ เมื่ออยู่หาอันสรุปผลงานอยู่จะเที่ยงพุ่นละพี่น้องไป ล้างเห็ดจ้า
โอ้ย เบิ่งรูปบัดนี้
ล้างเห็ดซอยสาวญ้อเด้อผู้ใด ได้กะละมังหนึ่งพี่น้อง สองอันสองน้าหลาน ได้กะละมังหนึ่ง โอ้ เสียดายมื้อนี้เขาบ่ได้เปิดน้ำคลองเนาะมื้อนี้ผู้ เอา ล้างเห็ดนึ่ง ล้างเห็ดนึ่งพี่น้อง มาล้างเห็ดนึ่งพี่น้อง
เห็ดแป้งก็เอา นี่ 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 สุบหุ่มสังอันนี้เหรอ
น้ำหมาย
เพิ่นเมา
นึ่งเห็ด นึ่งเห็ดแจ่วข่าพี่น้อง
อย่ามา อย่ามา
มาเด้อ มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า
โอ้ย ไปเห็นได้
เขาได้เขาว่า
เอาบ่เอาดอกข้าวให้กันไปการฮะ
นะ